อ่าน้องก้าวเก็บครับ อ่าหย่อนเลยลูก พี่การได้เยอะยังครับ
ไม่เยอะแล้ว
โอเค อ่า ไป น้องก้าวเนี่ยอ่าเก็บ เก็บช่วยพี่กัน โอเค
เจ้า
โอ้ยเก็บไม่ทันแล้วพี่กันรวดเร็วมากพี่กันรวดเร็วสุดๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องก้าวไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆเพราะพี่กันเขารวดเร็วมากได้ปุ๊บรีบเอาไปใส่เลยน้องก้าวมัวแต่มัวแต่ต้วมเตี้ยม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 มาเร็วๆใครเสร็จก่อนเสร็จแล้วพี่กันพี่กันเร็วมากพี่กันเร็วมากหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามระวังชนน้องโอ้โหโอ้โหวิ่งกางเกงจะหลุดวิ่งกางเกงจะหลุดส่วนน้องก้าวส่วนน้องก้าวเดินไปทีละหนึ่งชิ้นเดินไปทีละหนึ่งชิ้นก้าวครับตรงนี้ครับลูกเยอะแยะเลยลูกอ่า โอ้โหโอ้โหสองชิ้นแล้วครับน้องก้าวสองชิ้นแล้วครับไปเก่งมากๆครับเก่งมากๆโอ้โหพี่กันเผลอแป๊บเดียวตรงนี้ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับพี่น้องอ่ะสู้ต่อไปสู้ต่อไปสองพี่น้องไปน้องก้าวหยิบสองชิ้นสิลูกทีละชิ้นก็จะเหนื่อยสิลูกโอ้โหพี่กันพี่กันจะเป็นพี่อสองแล้วจะเป็นพี่อสองแล้วรวดเร็วรวดเร็วระวังล้มระวังชนกันระวังล้มและระวังชนกันน้องก้าวน้องก้าวโอ้โหเคลียร์ตรงเตียงนี้หมดแล้วเคลียร์ตรงเตียงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวแม่จะต้องหาโอ้โหใกล้รวดเร็วมากรวดเร็วมากโอ้โหมีการแกะออกให้เรียบร้อยแกะออกให้เรียบร้อยน้องก้าวครับน้องก้าวบนเตียงน้องก้าวน้องก้าวตรงนี้ของน้องก้าวของน้องก้าวยังไม่หมดลูกของน้องก้าวยังไม่หมดครับ อ่าจัดการให้หมดอ่าเก่งมากไปเลยไปเลยโอ้โหพี่กันรวดเร็วพี่กันรวดเร็วมากน้องก้าวโอ้โหน้องก้าวตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นน้องก้าวอีกหนึ่งชิ้นน้องก้าวครับ น้องก้าวครับเห็นไหม โอ้โหพี่กันรวดเร็ว เก่งมาก
เย้ แล้วใกล้สีเขียวอีก
สีกินสีกิน
หยิบไปได้นี่เลย
แม่ช่วยแม่ช่วยอ่าโอเค เย้ เก่งมาก การตรงนู้นถาดอีกสองอันลูก เอาฝาด้วยครับ มาเร็ว เก่งมากครับเก่งมากครับโอ้โหสองมือสองมือสองมือเก่งสุดๆน้องก้าวเอามาใส่กล่องเร็ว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 พี่กันมาแล้วเร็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 ว เร็ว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 อ่ะโอเคพี่กันเอาเอาฝามาด้วยครับฝามาปิดแล้วเก่งมากโอ้โหได้ไปพี่อสองได้โอ้โห train อีก train อีกมาเลย train มาแกะตรงนี้เลยลูกจะได้รวดเร็ว train โอ้โห น้องไปพี่กันเอาฝาแล้วน้องก้าวเดินถือรองเท้ามั่วซั่วมั่วซั่วมั่วซั่วไปทำไมมั่วซั่วไปทำไมโอ้โหพี่กันเก่งมากเย้
ชนะเลย
น้องก้าวเก่ง
พี่กัน พี่กันได้ทำ